بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอชุกรกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ได้ยังให้เราได้ มี สุขภาพที่ดีมีชีวิตมีลมหายใจนะครับแล้วก็ เราได้นอนหลับพักผ่อนไปเนี่ยพละกำลังก็กลับคืนมานะครับ เราก็ตื่นมาเราก็ได้มาทำการสุญูดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับเป็นเนืมัตอย่างใหญ่หลวงนะครับมีอีกหลายคนนะที่ไม่สามารถที่จะ มามัสยิดได้นะครับทั้งที่บางครั้งนี่อยากอยากจะมานะครับแล้วก็มาเป็นประจำนะครับแต่ว่าด้วยกับ สุขภาพนะครับหรือโรคภัยไข้เจ็บที่มาเยือนเนี่ย นะครับพี่น้องไม่รู้นะครับถ้า ใครที่ยังไม่เคยเจ็บป่วยหนักๆนะครับถ้าได้เจ็บป่วยหนักๆเราจะรู้ว่ามัน มีความลำบากยากเย็นสาหัสขนาดไหนนะครับ อยากจะมาก็มาไม่ได้ นะครับ เคยมีตัวอย่างนะครับ คนคนหนึ่งนะครับ ก็ไม่ไม่ค่อยได้มาแล้วครับมัสยิดนะครับ แต่ถึงจุดจุดหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เจ็บป่วยหนักมากนะครับ เขาคงจะรู้ตัวนะครับว่าเวลาเขาเหลือน้อยมากนะครับ อยากจะมามัสยิด นะครับก็ให้ ลูกหลานเนี่ยพามานะ เดินไม่ได้กันหานั่งรถมาพานั่งรถมาแล้วก็มามัสยิดได้ละหมาดวักโตหนึ่งก็ดีใจแล้วนะครับ แล้วก็พากลับไปบ้าน นะแต่สภาพที่มาได้เป็นสภาพที่ ช่วยตัวเองไม่เกือบจะไม่ได้แล้วต้องมีคนพยุงต้องมีคนหามานะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นกลับไปบ้านไม่ถึงสองวันก็ กลับไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันนี้เป็นตัวอย่างเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นมาก่อน และผมก็อยากบอกพวกเราทั้งหลายนะครับแล้วก็พี่น้องสัมบุรุษที่ชม วิดีโอนี้อยู่ทางบ้านเนี่ยนะครับได้ตระหนักให้มากนะครับว่าเราไม่รู้นะครับว่า เวลาของเราเหลือแค่ไหนวาระสุดท้ายของเราจะมาถึงเมื่อไหร่นะครับแต่สิ่งที่เรา บกพร่องสิ่งที่เราทิ้งไว้ ในดุนยาเนี่ยนะครับ ถ้าเราจบชีวิตไปแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเรียกร้องหรือกลับมาทำทดแทนให้ครบถ้วนสมบูรณ์ได้นั่นเองนะครับก็ให้เราได้คิดว่าถ้าเรายังมีกำลังมีความสามารถนะครับให้เรารีบทำซะทุกเรื่องไม่ใช่แค่เรื่องละหมาดอย่างเดียวไม่ใช่แค่เรื่องมาละหมาดที่มัสยิดอย่างเดียวนะครับเรื่องการบริจาคเรื่องการชดใช้หนี้นะครับหนี้สินที่มีอยู่เนี่ยนะครับต้องพยายามนะครับเรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับบางทีบางคนหลับตาไปเนี่ยไม่ได้เตรียมตัวอะไรไว้เลยนะครับ มีหนี้สินติดพันกันพรุงพรังนะครับ ก็ต้องมามาสะสางกันนะ แต่สะสางในดุนยาไม่จบวันอาคิเราะห์ก็ต้องไปสะสางไปชดใช้กัน นะครับในวันนั้นมันจะไม่ชดใช้กันเป็นเงินละนะครับ ถ้า เราติดค้างเขาเราก็จะต้องเอาความดีของเราไปชดใช้ให้เขา นะครับแต่ความดีเราหมดไม่มีแล้วเนี่ยเราก็ต้องเอาความผิดความชั่วของเขาเนี่ยมาแบกรับไว้ที่เรา นั่นคือการชดใช้ในวันอาคิเราะห์นั่นเองนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงแล้วก็น่ากลัวนะครับถ้าเราไม่ได้เตรียมตัวให้พร้อม นะครับพี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกให้เรารู้เอาไว้นะครับในอัลกุรอานนะครับ นะครับถึงเรื่องการที่คนคนหนึ่งเนี่ย จะร้องทุกข์จะขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับขอกลับไปดำเนินชีวิตใหม่ขอกลับไป ซ่อมแซมส่วนที่เราบกพร่องส่วนที่เราทิ้งหน้าที่ไว้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้แล้วเราไม่ได้ทำเนี่ย แต่ว่ามันไม่มีโอกาสแล้วมันหมดเวลาไปแล้วนะครับในอัลกุรอานในซูเราะห์อัลมุมินูนนะครับซูเราะห์ที่ยี่สิบสามในอายะห์ที่เก้าสิบเก้า อัลลอฮฺบอกนะครับว่าฮัตตาอิซาจาอะฮะดะฮุลเมาตุกอละร็อบบิรญิอูน นะครับ จนกระทั่งเมื่อความตายได้มาหาคนใดคนหนึ่งในพวกเขา นะ เขาก็จะกล่าวขึ้นว่า ข้าแต่พระเจ้านะ ของข้าพระองค์ขอพระองค์ทรงให้ข้าพระองค์กลับไปมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งเถิด นี่คือคำร้องขอของผู้ที่รู้ตัวเองนะครับว่า ว่า หมดโอกาสแล้วในดุนยานี่นะครับขอจอละซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเมื่อความตายมาหาเนี่ยรู้รู้แล้วครับว่าวันสุดท้ายมาถึงแล้ว นะเขาอยากจะได้กลับไปมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งอยากจะไปมีสุขภาพดีสุขภาพที่แข็งแรงเดินเหินไปไหนมาไหนได้นะ ไปถามคนป่วยทุกคนนะครับอยากต้องการอะไรต้องการหายจากการเจ็บป่วย นะครับ ต่อให้มีเงินสิบล้านร้อยล้านหรือพันล้านเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะมาชดเชยได้ นะครับอ่า แต่ถึงนั้นนะอัลเลาะห์ตะอาลาก็บอกนะครับว่าถึงจะขออยากให้มีชีวิตกลับไปเนี่ยนะมันก็มีมันเป็นเป็นสิ่งที่ ไม่สามารถจะกลับไปได้แล้วนะ อยากจะขอกลับไปแต่กลับไปไม่ได้นะครับอัลเลาะห์บอกตามอีกเลยว่าละอัลลีอามัลุศอลิฮะฟีมาตารักตุ กัลลาอินนะฮากะลิมะตุนฮุวะกออิลุฮาวะมิวะรออิฮิมบารซะคุนอิลายามียุบอะซูน นะครับอัลเลาะห์เพื่อที่ข้าพระองค์จะได้กระทำความดีในสิ่งที่ข้าพระองค์ได้ปล่อยทิ้งเอาไว้ นะ ขอที่ขออย่างเนี้ยเพราะเพื่อเพื่อจะกลับไปแก้ตัวกลับไปชดเชยกลับไป ทำหน้าที่ที่เราทิ้งเอาไว้ในดุนยาเนี่ยนะสมัยในดุนยาเนี่ยไม่ไม่เคยที่จะมาละหมาดเลยนะถึงเวลาละหมาดเนี่ยอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับมัวแต่ยุ่งสารวนอยู่กับการทำงานปล่อยเวลาละหมาดเนี่ยให้มันผ่านไปมัวแต่ค้าขายนะครับ ไม่ได้ ปีกปีกเวลาและแบ่งเวลาแล้วหยุดในชั่วขณะเพื่อมาทำการสุญูดภักดีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันนี้เป็นสิ่งที่อันตรายทุกวันนี้เราก็ยังเห็นเยอะนะครับนะนะคนมุสลิมเราเองเนี่ยครับมีมีมีชะฮาดะห์นะชื่อเป็นมุสลิมลูกหลานมุสลิมนะครับแต่ตั้งแต่เช้าถึงมืดเนี่ยนะครับ ไม่ได้เข้าเฝ้าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้สุญูดต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยนะครับ หรือบางคนที่เป็นผู้ชายเนี่ยนะครับไม่ได้มาที่มัสยิดเลยเพื่อทำการละหมาดสุญูดกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะมาเฉพาะวันศุกร์เท่านั้นเอง นะครับหรือบางทีวันศุกร์ก็ยังไม่ได้มามาเฉพาะวันอีดเท่านั้นเองอีดิลฟิตรีกับอีดิลอัฎฮา เราเป็นอย่างนี้หรือเปล่าครับพี่น้อง คนในบ้านเราเป็นอย่างนี้ไหม นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องบอกต้องเตือนกันให้รับรู้เอาไว้นะครับเพราะวิถีชีวิตของมุสลิมกับมัสยิดเนี่ยมันเป็นของคู่กันนะวิถีชีวิตของมุสลิมกับการทำอามัลอิบาดะห์เนี่ยมันแยกจากกันไม่ได้เลยเพราะสถานะเรานั้นจะรวยสักแค่ไหนจะยิ่งใหญ่แค่ไหนจะมีเกียรติแค่ไหนก็แล้วแต่ในสังคมเราก็ยังเป็นบ่าวอยู่ดีนะเป็นบ่าวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบางคนนี่สำคัญตัวเองผิดนะครับมีหน้าที่การงานหรูหราใหญ่โตในดุนยานี่นะครับ รับผิดชอบหน้าที่การงานเต็มที่นะครับเต็มเป็นเวลา แต่สถานะของเขาลืมไปว่าเขายังเป็นบ่าวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาลืมหน้าที่ตรงนี้ไปนะในการที่จะสุญูดต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะ ทำงานดีแต่งตัวหรูผูกเนคไทใส่สูทต่างๆพวกนี้ นะแต่ทิ้งหน้าที่ของการเป็นบ่าวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะไม่ยอมมาสุญูดต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเรื่องละหมาดเอาไว้ก่อนเรื่องสุญูดเอาไว้ก่อนเอาเรื่องผลประโยชน์ก่อนเอาเรื่องชื่อเสียงก่อนเอาเรื่องหน้าที่การงานก่อน นะอันนี้แหละนะ เป็นสิ่งที่เป็นข้อบกพร่องที่บางคนนั้นมองข้าม นะครับอัลเลาะห์บอกที่เขาขออย่างเงี้ยนะเขาบอกว่าเพื่อข้าพระองค์จะได้กระทำความดีในสิ่งที่ข้าพระองค์ได้ปล่อยทิ้งเอาไว้ในดุนยาเนี่ยนะ ภาระหน้าที่ที่มีอยู่เนี่ยไม่สนใจมีลูกมีภรรยากับปล่อยทิ้งทิ้งขว้างๆไม่ได้ดูแลไม่ได้ให้นะฟะก็นะครับ หาความสุขใส่ตัวอย่างเดียวบางคนนะครับบางคนเยอะด้วยฮะเยอะในสังคมทุกวันนี้นะครับปล่อยให้ครอบครัวเนี่ยต้องลำบากนะ ลูกเต้าต้องขาดคนอุปการะขาดดูแลอยู่ไปวันๆเยอะในสังคมมุสลิมก็ยังมีเยอะแบบนี้นะครับไม่มีความรับผิดชอบตรงนี้ต้องที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดหน้าที่เอาไว้แล้วในการที่ผู้ชายจะต้องเป็นคนที่ดูแลปกครองเลี้ยงดูผู้หญิงนะครับแต่หลายคนก็ ก็ทิ้งหน้าที่ตรงนี้ไปนะครับถึงวันนั้นละขอนะขอจะกลับมา จะกลับมาทำหน้าที่ให้เต็มที่จะไม่ไม่ให้บกพร่องอัลลอฮ์บอกว่านะครับ <coughs> กะลาอินฮากะลิมะตุนฮุวกออิลูฮาเปล่าเลยมันเป็นเพียงถ้อยคำที่กล่าวที่เขากล่าวมันไว้เท่านั้นเอง นะ เป็นคำพูดที่เขากล่าวขึ้นมาเองมันไม่ได้มีประโยชน์ไม่ได้มี อะไรที่จะทำให้เขาได้กลับมานะครับ อัลลอฮ์บอกว่าว่ามีวะรออีฮิมบารซักุนอิลายามีและยามียุบฮาซูนนะครับและเบื้องหน้าของพวกเขานั้นมีโลกบารซักนะโลกบารซักจนกระทั่งถึงวันที่พวกเขาจะถูกฟื้นคืนชีพขึ้นมา โลกบารซักคือโลกที่คั่นอยู่ระหว่างพวกเขากับการกลับไปยังโลกดุนยา เพราะฉะนั้นคนที่บอกว่าโอ้โห คนที่ตายไปแล้วเนี่ยมาเข้าฝันมาบอกจะอยากจะทำนั่นทำนี่อยากจะกินไอ้นู่นอยากจะกินไอ้นี่อันไม่ใช่ นะ ไม่ใช่นั่นคือคือผลิตผลของไซตันเท่านั้นเองที่มันทำให้ให้เราเนี่ย สับสนที่มันทำให้เราเนี่ย เชื่อตามนั้นนะครับแล้วก็ทำในสิ่งที่ผิดต่อบทบัญญัติของศาสนานะครับ ทำในสิ่งที่ถูกห้ามไว้แล้วคือทำในสิ่งที่เป็นอุตริที่เป็นบิดอะห์นั่นเอง นะครับเพราะอะไรเพราะโลกบารซักนั้นถูกปิดกั้นคนที่ตายไปแล้วไม่สามารถจะมาบอกได้ นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขา อันนี้แหละครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจแล้วก็เชื่อมั่นให้ถูกด้วยนะครับมันก็บอกว่าโอเคเมาะมาหาย่อมาหาอยากจะกินข้าวเหนียวถั่วดำอยากจะกินข้าวเหนียวเหลืองไก่ปิ้ง แล้วคนที่กินอะใครก็พวกระแบที่อยู่ข้างบนนี่แหละนะครับไม่ใช่ย่อกินนะ เราไปเข้าใจผิดกันนะครับไปเข้าใจไปตามความเชื่อของศาสนิกอื่นว่ามีการอุทิศส่วนกุศลให้เขาได้อย่างนั้นอย่างนี้สิ่งที่เราควรจะทำก็คือเอ่อเราทำวะกัฟนะ ให้กับพ่อแม่ของเราเนี่ยอันนั้นเป็นสิ่งที่มีมีตัวบทบอกเอาไว้นะครับ อันนี้แหละครับอันนี้เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกแล้วว่าเบื้องหน้าของพวกเขานั้นมีโลกบารซักที่ปิดกั้นอยู่นะ เขาไม่สามารถที่จะกลับมา แม้แต่จะมาส่งข่าวก็ยังทำไม่ได้ นะครับอัลลอฮฺบอกว่า จนกระทั่งถึงวันที่พวกเขาจะถูกฟื้นคืนชีพขึ้นมาคือจะต้องอยู่ที่นั่นตลอดที่โลกบารซักอาลัมบารซัก คนที่ตายไปแล้วทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่สมัยนบีอาดัมมากระทั่งถึงทุกวันนี้นะจะไปรวมกันอยู่ที่โลกบารซักอาลัมบารซัก นะครับส่วนถ้าจะถามว่าคนที่ตายกันไปแล้วเขาจะไปเจอเจอไปพบไปปะกันหรือเปล่านั้นวัลลอฮุอาลัมนะครับเราไม่อาจที่จะบอกได้ตรงนี้นะครับ เพราะมันเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นไม่ให้เราได้รับรู้ล่วงรู้ตรงนี้ นะครับแต่ที่เรารู้คือพวกนี้จะต้องไปถูกรวมกันนะโลกบารซักแม้แต่รวมทั้งเราก็เช่นกันถ้าเราจบที่ไปแล้ว อยู่จนกระทั่งถึงวันที่พวกเขาจะถูกฟื้นคืนชีพขึ้นมาคือวันอาคิเราะห์นั่นเอง นะ พอถึงวันอาคิเราะห์เขาก็จะถูกฟื้นคืนชีพนะ ขึ้นมาในวันอาคิเราะห์นะเพื่อมามาสอบสวนมา รับการพิพากษาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนั้นแหละครับนะไม่สามารถที่จะ หลีกหนีไปได้เลยนะอัลลอฮ์บอกต่อไปนะครับว่า ฟะมันซักลัตมาวาซีนุฮูฟะอุลัยกะฮุมุลมุฟลิฮูนดังนั้นผู้ใดที่ตราชูของเขาหนัก ชนเหล่านั้นพวกเขาเป็นผู้ประสบชัยชนะ นะครับตราชูก็คือความดีนะ นะ ความดีหนักของความดีนั้นมีมากนะมีมากเขาจะเป็นผู้ได้รับชัยชนะนะได้รับความสุขแล้วก็รอดพ้นจากไฟนรก นะครับ แล้วก็ได้เข้าไปอยู่ในสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะเพราะฉะนั้นมันมีสองอย่างคนที่เข้าสวรรค์โดยที่ไม่ต้องผ่านนรกก็มีหรือเข้าสวรรค์โดยที่ผ่านนรกคนที่มีกะลิมะชะฮาดะห์ ยอมรับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นพระเจ้านะครับคือยังมีความเป็นมุสลิมอยู่นั่นเองนะครับแต่ความชั่วมันมีมากกว่าความดี อย่างที่ว่านี่แหละความผิดมันมีเยอะเยอะมากซะจนชดใช้ก็ยังไม่หมดนะจนทำให้น้ำหนักของความชั่วนี่มันมาก นะ มันก็ต้องไปชดใช้ในนรกซะก่อนนะอัลลอฮ์บอกเองนะครับว่ามันคอฟัตมาวาซีนุฮูฟะอุลากัลลซีนะคอซิรูอัมฟุซะฮุมฟีญะฮันนะมะคอลิดูนและผู้ใดที่ตราชูงเข้าเบานะก็คือความชั่วมากกว่าความดีนั่นเองนะคนเหล่านั้นคือบรรดาผู้ที่ทำให้ตัวของพวกเขาขาดทุนนะ เขาทำให้ตัวเขาขาดทุนเพราะอะไรเพราะความชั่วมันมาก สมัยอยู่ในดูในดุนยาเนี่ยไม่ยอมเลยที่จะใส่ใจที่จะสนใจทำอามานิบาดะห์ยอมรับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นพระเจ้าจริงนะครับแต่ฝ่าฝืนเพิกเฉย ใครจะบอกใครจะชวนเท่าไหร่นี่ก็ทำหูไปนาตาไปได้นะครับไม่สนใจนะ แต่พอจบละชีวิตไปแล้วเนี่ยขอจะกลับมาทำมันมาไม่ได้แล้ว นะครับหมดโอกาสแล้วนะครับอัลลอฮ์บอกคนเหล่านั้นคือบรรดาที่ทำให้ตัวพวกเขานั้นขาดทุนพวกเขาจะพำนักอยู่ในนรกนั้นตลอดกาล ตรงนี้หมายความรวมถึงคนที่ทำชิริกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถึงขั้นเป็นกูฟร นะจะอยู่ในนรกตลอดกาลอันนี้ นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายเนี่ยจะต้องเอ่อเตือนตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับโดยเฉพาะเอ่อ เรา ที่อายุเรามากๆแล้วนะครับเราไม่รู้นะครับว่าจะมีเวลาเหลือเราอีกสักเท่าไหร่นะครับในดุนยานี้หลายคนก็ล้มล้มหายตายจากไปที่ยืนละหมาดอยู่ข้างๆเราเนี่ยหลายคนก็จากไปแล้ว นะครับ หลายคนก็เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายมีโรคประจำตัวหรืออะไรต่างๆเป็นสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาทดสอบเขานะครับแต่นี่เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับขอให้เราได้คิดว่านั่นแหละคือสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาทดสอบนะ เพราะอัลเลาะห์ตะอาลารักเราถ้าเราอดทนซอบัตขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลเลาะห์ก็จะลบล้างความผิดต่างๆให้ นะครับแล้วก็จะอภัยโทษให้กับเรานั่นเป็นสิ่งที่สุดยอดนะครับว่าดุนยามันก็มีแค่นี้นะครับอยู่ไปนานแค่ไหนก็ไม่ถึงร้อยปีนะครับต้องกลับไปยังอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกคนนะครับ อัลเลาะห์บอกนะครับว่าสำหรับคนที่ตาชูเบานะต้องลงไปชดใช้ในไฟนรกเนี่ย ตะละฟวูยูฮะฮุมุนนารุวะฮุมฟีฮากาลิฮุน ไฟนรกเนี่ยมันจะเผาไหม้ใบหน้าพวกเขาเนี่ยพวกเขาจะมีใบหน้าที่บูดเบี้ยวในนรกนั้น นะที่อัลเลาะห์ตะอาลากล่าวถึงใบหน้าเนี่ยก็คือมันถึงเป็นอวัยวะที่ที่สูงที่สุดในตัวเราแล้วก็เราใช้ใบหน้าสุญูดกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะแต่เมื่อเราอยู่ในนั้นเนี่ยในนรกแล้วเนี่ยเขาจะถูกเผาไหม้นะ อัลเลาะห์บอกเราบางส่วนนะครับให้เรารู้นะครับในในสภาพของคนที่ถูกเผาไหม้นะครับว่ากุลมานาริยัตยูลูดุฮุมบัดดัลนาฮุมจูลูดันไกรฮาเลียซูกุลอาซาบนะ คราใดที่ผิวหนังของเขาเนี่ยสุกไหม้เนี่ย อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะเปลี่ยนผิวหนังใหม่ให้มันงอกขึ้นมาอีกนะครับแล้วก็ถูกเผาไหม้อยู่อย่างนั้นนะ นะตลอด ไหม้แล้วสุกแล้วเปลี่ยนมาอีกขึ้นมาอีกแล้วก็ไม่มีไม่มีวันที่จะตาย มีแต่ความเจ็บปวดเท่านั้นเอง เลียซูกุลอาซาบเพื่อให้เขาได้ลิ้มรสการลงโทษของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง นะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่เรานั้นจะต้องต้องต้องเข้าใจแล้วก็รับรู้แล้วก็จดจำแล้วก็ถ่ายทอดให้คนในครอบครัวคนที่ใกล้ตัวเราได้รับรู้ได้ฟังเพื่ออะไรเพื่อจะได้ไม่ฝ่าฝืนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อที่จะได้ปฏิบัติตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้นั่นเองเพราะสถานะของเรานั้นเป็นบ่าวของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองไม่ว่าเราจะใหญ่โตแค่ไหนก็แล้วแต่นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ อัลลอฮฺตะอาลาบอกให้เราได้รับรู้นะครับ อัลลอฮ์บอกว่าอัลัมตะกุนอายาตีตุตลาอะลัยกุม ฟะกุนตุมบิมาตุกัซซิบูนโองการทั้งหลายของเราไม่ได้ถูกนำมาอ่านให้แก่พวกเจ้าหรอกหรือโองการของเราอายะอัลกุรอานต่างๆดำรัสของเราเนี่ยไม่ได้ถูกนำมาอ่านมาสาธยายให้พวกเจ้าได้รับรู้หรอกหรือที่ผ่านมานี่นะครับ อัลลอฮ์บอกนะครับว่าฟะกุนตุมบิฮาตุกัซซิบูนแล้วพวกเจ้าก็ปฏิเสธไม่ยอมเชื่อมัน นะครับ ปฏิเสธไม่ยอมเชื่อมันไม่เชื่อในอัลกุรอานนะไม่สนใจนะ อัลลอฮฺตะอาลาจะบอกอย่างไรก็ไม่ฟังรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นจะบอกขนาดไหนก็ไม่ฟัง นะครับก็ยังทำตามอารมณ์ทำความต้องการนะครับเหมือนที่ผมเคยบอกไปนะครับซุนบอก เราเนี่ยจะใช้ให้ซอฮาบะห์ คนหนึ่งมาทำละหมาดหน้าที่นำละหมาดแต่เราเราจะไปกับซอฮาบะห์อีกกลุ่มหนึ่งเอาฟืนไปด้วยนะไปเผาบ้านคนที่ไม่ยอมมาทำละหมาดยะมาอะห์ที่มัสยิด อันนี้เป็นคำพูดที่เป็นการเปรียบเทียบให้เห็นความสำคัญของการมาละหมาดยะมาอะห์ที่มัสยิดอย่างชัดเจนเลยนะครับและสภาพการทุกวันนี้เราเห็นเราต้องยอมรับมันเกิดขึ้นจริงมันเป็นความจริงนะครับเราก็ต้องสื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมานะครับถ้าเราไม่ไม่พูดกันในวันนี้เราจะพูดกันวันไหนถ้าเราไม่เริ่มวันนี้เราจะไปเริ่มกันเมื่อไหร่ นะครับอายุเราก็มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นกันทุกวันจะกลับไปหาอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อไหร่ไม่มีใครรู้นะครับแต่สิ่งที่เรารู้ก็คือหน้าที่ที่เราจะต้องกระทำต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าเรามีความสามารถนะให้เราทำให้เต็มที่นะครับอย่าได้ผัดวันประกันพรุ่งอย่าได้คิดว่าเอาไว้ก่อนเดี๋ยวให้มีให้ว่างว่างก่อนค่อยไปมัสยิดให้ว่างว่างก่อนค่อยทำละหมาดให้มีความร่ำรวยมากกว่านี้ก่อนค่อยบริจาค นะครับอย่าได้คิดแบบนี้เด็ดขาดเลยเพราะถ้าคนที่คิดแบบนี้ไม่ได้ทำหรอกครับนะครับ เมื่อถึงวันนั้น อายัดมาถึงเนี่ยนะครับอยากจะประวิงเวลาไปก็ไม่สามารถจะกระทำได้ขอเจ้าอัลเลาะห์ขอให้ ขยายเวลาต่อไปอีกหน่อยข้าพระองค์จะได้กลับกลับไปมีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง แต่มันก็เป็นสิ่งที่ไม่มีประโยชน์นะครับตรงนี้ แล้วในนรกเนี่ยนะครับ คนที่อยู่ในนรกก็จะร้องขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับว่าร็อบบะนาอัคริจนามินฮาฟะอินอุรนาฟะอินนาซอลิมูน ข้าแต่พระเจ้าของเราโอ้อัลเลาะห์ขอพระองค์ได้โปรดเอาพวกเราออกจากนรกด้วยเถอะขอออกจากนรก นะครับทนไม่ไหวแล้วนะออกจากนรกนะถ้าหากเราเนี่ยออกไปแล้วเราไปทำความชั่วอีกแน่นอนเราก็เป็นพวกที่อธรรมเป็นพวกที่เลวทรามนะเป็นพวกคนชั่วที่จะต้องถูกลงโทษนะ แต่ตอนนี้ขอออกไปก่อนนะขอออกนะ เป็นยังไงอัลลอฮ์บอกต่อนะครับว่าก็ละอิคซาอูฟีฮาวะลาตุกัลลิมูนพระองค์ก็ตรัสว่าพวกเจ้า ไปเถอะจงไปจมอยู่ในนรกเถอะนะพวกเจ้าอย่าได้มาพูดกับข้าเลยนะคือคำว่าอิกซาอูตรงนี้นะครับเป็นคำกล่าวเหมือนกับ การไล่ตะเพิดหมูหมาอะไรต่างๆพวกนี้ไล่ตะเพิดสัตว์ให้ออกไปให้พ้นเนี่ย ไปชิวชิวชิวไม่ต้องมาไม่ต้องมาพูดนะ จะขอกลับมาเนี่ยจะขอกลับมาเนี่ยก็ถูกตะเพิดออกไปนะ อัลลอฮฺพระเจ้าอย่าได้มาพูดกับข้าเลยนะ คืออย่าได้มาร้องอุทธรณ์ฎีกาอะไรนะ เหมือนที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกไว้ในสุเราะตุตตะฮรีมนะครับนะครับ ลาตะอายายาอิลดีนะกัฟรูลาตะตะรุลเยาอินนามาตุจซาวนามากุนตุมตะมาลูนนะบรรดาผู้ปฏิเสธทั้งหลายเนี่ยวันนี้พวกเจ้าอย่าได้มาร้องขอเลยอย่าได้มาร้องขอผ่อนปลนอย่ามาร้องขออุทธรณ์ฎีกาอะไรเลยอินนามาตุจซาวนามากุนตุมตะมาลูนแต่ที่พวกเจ้าจะต้องได้รับการตอบแทนตามที่พวกเจ้านั้นได้กระทำเอาไว้นั่นเอง นะอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นความยุติธรรมที่ที่ เราหาไม่ได้แล้วนะครับทำดีอัลเลาะห์ตะอาลาอัลเลาะห์ตะอาลาก็จะตอบแทนให้ด้วยความดี หลายสิบหลายร้อยเท่าทำความชั่วอัลเลาะห์ตะอาลาก็จะตอบแทนด้วยความชั่วทำหนึ่งก็ตอบแทนให้หนึ่ง นะครบถ้วนสมบูรณ์แน่นอนนะครับอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ เราก็จะต้องได้รับรู้แล้วก็เตือนเราอยู่ตลอดเวลานะครับอย่าได้เมินเฉยอย่าได้มองข้ามและอย่าได้ชะล่าใจเป็นอันขาดว่าเรานี่ยังแข็งแรงยังมีชีวิตอยู่อีกนาน นะครับบางทีแข็งแข็งแรงนี่แหละครับนะเวลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ถึงกำหนดนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้มาลาอิกะฮ์มาปิดชีวิตไปแบบกระทันหันเลยนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลางั้นต้องเตรียมตัวกันให้พร้อมนะครับอันนี้ครับก็อยากให้เราทั้งหลายนั้นได้ช่วยขอดุอานะครับให้เราได้ยืนหยัดในการรักษาคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ได้นะครับยืนหยัดให้ได้นะครับอาจจะมีอุปสรรคบ้างอะไรบ้างก็พยายามฟันฝ่าให้ได้แต่ถ้าแต่ถ้ามันเป็นเรื่องที่ยุ่งยากลำบากนักเราก็จะรับการผ่อนผันจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองการเราขอดุอานะครับอีกประการหนึ่งที่อยากจะบอกพวกเรานะครับคืออยากให้เราได้เตรียมตัวให้พร้อมในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรอะตัวตัวแทนตัวตายตัวแทนในการทำหน้าที่ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นการนำละหมาดก็ดีนะครับการอาซานก็ดีในเมื่อเข้าเวลาบางทีเนี่ยอาจจะ ยังไม่มีเมื่อถึงเวลายังไม่มีคนมาเนี่ยเราใครที่มาถึงได้เวลาแล้วก็อาซานได้เลย เราจะต้องฝึกต้องเตรียมพร้อมนะครับเหมือนที่ผมเคยยกตัวอย่างในสงครามมูตะนะครับท่านนบีแต่งตั้งแม่ทัพไว้ถึงสามคนนะครับ ท่านเซดบินท่าน ท่านเซดคนหนึ่งนะท่านยะฟัด คนหนึ่งแล้วก็อับดุลลาห์อิบนุรอฮาอีกคนหนึ่งให้เป็นแม่ทัพถ้าคนหนึ่งตายคนหนึ่งขึ้นมาแทนอีกคนหนึ่งตายคนหนึ่งมาแทนปรากฏว่าตายทั้งสามคนเลย ถูกสังหารทั้งสามคนเลย นะ ท่านคอลิดบินวาลิดก็ต้องขึ้นมาทำหน้าที่แทนนะอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วในอดีตเพราะนั้นเราเองก็จะต้องต้องเตรียมตัวเราให้พร้อมทุกคนนะครับเวลาขาดใครไปใครไม่อยู่ก็จะได้ทดแทนกันได้นั่นเองครับก็ฝากพี่น้องตอนนี้นะครับอัลกุลซาฟัสตักฟิรุฮ์ซิมาลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตักฟิรุอินนะวัลกอฟูรุรอฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์